ทำไมถึงมันรับรีดผ้าตัวแค่2 บาทอะ งานอื่นก็มีตั้งเยอะแยะนี่แล้วแบบเนี้ยมันจะไปพอจ่ายค่าน้ำค่าไฟเหรอ
เปิดมาเลยนะ ค้างค่าห้องจ่ายมาแล้ว3 เดือนเนี่ยจะเอายังไงฮะ ไม่งั้นฉันจะไล่แกออกแน่เปิดมาเลย
เดี๋ยวผมจะหามาให้นะครับเจ๊ ตอนนี้ผมตกงานอยู่และกำลังหางานใหม่อะครับ
ไม่รู้แหละยังไงแกก็ต้องหาเงินมาจ่ายฉันเลยนี่ฉันไม่ตัดไฟแก ก็บุญแล้วไหม
ขอร้องนะครับเจ๊ ให้โอกาสผมอีกหน่อยนึง เดี๋ยวผมจะรีบหามาให้ครับ
เออฉันถือว่าฉันให้โอกาสครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะถ้าสิ้นเดือนแล้วแกไม่มีเงินมาจ่ายฉันนะก็เตรียมตัวขนข้าวขนของย้ายออกจากหอพักฉันเลย
ขอบคุณมากเลยครับเจ๊ เดี๋ยวผมจะรีบหามาให้นะครับ
เออ ฉันทำธุรกิจหอพักนะไม่ได้ทำบ้านคนยากไร้อะจะได้มาอยู่ฟรีกินฟรีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็มีแต่ห้องนี้ห้องเดียวแหละที่ไม่ยอมจ่ายเงินฉันอะ
อย่างนั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
สิ้นเดือนนะ
ได้ครับเจ๊
มีแต่ห้องนี้ห้องเดียวแหละโอ้ย
แล้วเราจะทำไงต่อไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ย หรือว่าเอาแบบนี้ดีกว่า โอเค อุ้ย เออนี่เจ๊มาเก็บเงินเหรอครับ นี่ไหนบอกว่าเจ๊จะมาตอนสิ้นเดือนเลยครับ ผมยังไม่มีเงินเลยนะครับ
ร้อนตัวอะไรกันเนี่ย ฉันก็เห็นว่ารับรีดผ้าไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับ ตอนนี้ผมรับรีดผ้าครับ
ไหนๆก็ไหนๆละ รีดให้เจ๊หน่อยสิมีแค่หนึ่งตะกร้าเอง อะ หนึ่งตะกร้า
ได้แล้วครับเจ๊แต่ว่าน่าจะใช้เวลานิดนึงนะครับ
ใช้เวลาเยอะนี่ใช้เวลาทั้งวันเลยไหม ฉันไปเห็นร้านอื่นนะเขาก็ใช้เวลาแค่1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเอง
อืมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเจ๊คือเดี๋ยวช่วงเที่ยงเสร็จอะเดี๋ยวผมจะรีบเอาไปให้เลยนะครับ เนี่ยคราวหน้าถ้าเจ๊อะจะรีดผ้าโทรบอกผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปรับมารีดให้
เออ แต่เจ๊ขอแบบ เรียบๆอ่ะได้ปะ
ได้เลยครับ
เจ๊ใส่เสื้อยับไม่ได้อ่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะรีบทำให้เลยนะครับ
เออเร็วๆล่ะ
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับเจ๊
เออตั้งใจทำมาหากินก็ดีละ
ครับขอบคุณครับเจ๊
วันนี้เสื้อยับไหมวะเนี่ย สวยอยู่สวยอยู่
ฮัลโหลครับ
อันนี้คุณหนึ่งที่รับรีดผ้าหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับ
อ๋อดีเลยพอดีว่าฉันเห็นป้ายอะค่ะก็เลยว่าจะให้คุณอะมารับผ้าฉันไปรีดหน่อย
อ๋อได้เลยครับเออไม่ทราบว่าลูกค้าอยู่ไหนอะครับ
เออฉันอยู่ซอย2บ้านตรงหัวมุมนะคะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะเข้าไปรับนะครับ
อ๋อสะดวกมารับใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคเลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับ เฮ้ยมีลูกค้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวรีดตัวนี้เสร็จแล้วค่อยไปดีกว่า โอเค เอออันนี้ลูกค้าที่โทรเรียกผมมารับเสื้อผ้าไปรีดหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ค่ะนี่คุณหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
เอ๊ะหน้าคุ้นๆน่ะ คุณเคยเรียนที่โรงเรียนบ้านหนองไคจบป.6 ตอนปี57หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
เอ้ยหนึ่งนี่ลินไงจำได้ไหม
เอ้าลินเองเหรอ
ใช่
สบายดีไหมเนี่ยลิน
สบายดี
อืม
เราจำได้นะว่าตอนเรียนอยู่อ่ะหนึ่งอ่ะสอบได้ที่หนึ่งของห้องสมชื่อเลยอ่ะแล้วทำไมถึงมันรับรีดผ้าตัวแค่2 บาทอ่ะ งานอื่นก็มีตั้งเยอะแยะนี่แล้วแบบเนี้ยมันจะไปพอจ่ายค่าน้ำค่าไฟเหรอแล้วทำไมไม่แบบรับรีดแบบตัวแพงกว่านี้อ่ะ
อืมพอดีเราตกงานนะลินเราก็เลยมารับรีดผ้าแต่ตัวละ2 บาทก็โอเคนะเราพออยู่ได้นะ อืม
ก็ดีอ่ะเออว่าจะถามอยู่อ่ะหลังจากที่หนึ่งเรียนจบป.6 แล้วอ่ะหนึ่งไปเรียนต่อที่ไหนเหรอ
หลังจากที่จบป.6 อะฮะเราไม่ได้เรียนต่ออารินพอดีพ่อแม่เราเสียกระทันหันนะ
อืม
ก็เหลืออยู่แค่ตายายกับเราอะแล้วแกก็ส่งเราเรียนไม่ไหวอะ
เหรอ
อืม
เฮ้ยขอ
รินก็รู้นี่ว่าเรายากจนอะ
อ๋อ
อืมใช่
ขอโทษทีนะหนึ่งที่ถามแบบนั้นไปอ่ะเออแล้วทำไมไม่บอกลินบ้างล่ะ
จะบอกได้ไงอะหลังจากที่เรียนจบอะรินอะก็ไปเรียนต่อในตัวเมืองอะส่วนเราก็ไม่ได้เรียนต่อก็เลยไม่มีโอกาสได้บอกอะ
อืม
ก็อย่างว่าเนาะต้นทุนคนเราอะมันไม่เท่ากัน
เอานะหนึ่ง ในเมื่อต้นทุนไม่เท่ากันแต่หนึ่งก็สร้างโอกาสให้ตัวเองแล้วกันเนาะ เออหนึ่งว่าจะถามอยู่อ่ะถ้าหนึ่งสะดวกไหมถ้าจะมารับผ้าบ้านลินทุกวันไปรีดอ่ะ
ได้สิได้สิเดี๋ยวเรามารับให้ทุกวันเลย
หรอ ดีเลยดีเลยพอดีว่าคนในบ้านอ่ะหลายคนลินก็ต้องทำงานนอกบ้านถ้าจะมาให้รีดผ้าพวกนี้โอ้ยไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมารับไปรีดให้นะ
อืมได้แล้วมาส่งตอนเช้าได้ไหมตอน7
อืม
โมงอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวอย่างนั้นเราจะมารับทุกเย็นเนาะแล้วเดี๋ยวช่วงเช้าเราก็จะเอามาส่งให้
อืม ได้เลยเออแล้วทำไมหนึ่งถึงไม่รับซักด้วยล่ะ
อ๋อ พอดีเครื่องซักผ้ามันแพงน่ะตอนนี้เรายังไม่มีเงินกำลังเก็บเงินอยู่เดี๋ยวถ้าเราซื้อเครื่องซักผ้ามาเราจะบอกลินนะ
อืมเดี๋ยวลินจะไปใช้บริการคนแรกเลย
ได้ได้
จ้ะงั้นเดี๋ยวลินฝากไปรีดหน่อยนะ
ได้ได้
ยังไงก็ฝากด้วยนะหนึ่ง
ได้จ้ะยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะลินที่อุดหนุน
จ้า
อ้าวเจ๊
นี่
เอ้ย ใจเย็นนะเจ๊ ผมเตรียมมาละ
ครบปะเนี่ย
ครบครับเจ๊ผมเตรียมให้หลายวันละ
เออ ให้มันพูดง่ายอย่างนี้หน่อยสิ จะได้อยู่กันยาวๆอ่ะ
แล้ววันนี้เจ๊ไม่เอาผ้ามารีดเหรอฮะ
โอ้ย ผ้ายังไม่ทันแห้งเลย นี่ก็รีบจังเลย
อืมอย่างนั้นเดี๋ยวถ้าแห้งแล้วรีบออกมาได้เลยนะครับตอนนี้ผมว่างละ
เออน่าเดี๋ยวเอาไปให้
โอเคครับเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ
อืม รวยแล้วเนี่ย เอาไปทำอะไรดี ทำเล็บดีกว่า ช่วงเนี้ยหน้าเล็บบางแย่เลย รวยอ่ะ